เสียงเด็กๆ ทักทายเสียงชัดเจน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สร้างความสดชื่นให้แก่ข้าพเจ้า เด็กเหล่านี้จะต้องมีอนาคตที่ก้าวหน้า พร้อมที่จะเลี้ยงตนเอง เป็นที่พึ่งของครอบครัว สร้างชุมชน นำประเทศให้ก้าวสู่อนาคตอย่างมั่นคง และพร้อมจะร่วมมือกับชุมชนระหว่างประเทศ พระราชนิพนธ์ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน 60 ปี พุทธศักราช 2559 โรงเรียนบ้านไอโซ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 3 ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 บ้านไอโซ ตำบลช้างเผือก อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส ปัจจุบันเปิดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนจำนวน 305 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 33 คน บริหารงานโดย นายมูฮัมมัด อิบนุลเมาลา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไอโซ และนายอามีรุดดีน อาบูซาแล รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไอโซ การดำเนินงานโรงเรียนในโครงการกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร 8 เป้าหมายหลัก ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ดังนี้ เป้าหมายหลักที่ 1 เสริมสร้างสุขภาพของเด็กตั้งแต่ในครรภ์มารดา โดยฝ่ายงานอนามัยโรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมให้ความรู้ด้านโภชนาการเพื่อพัฒนาการสมวัยของนักเรียน เป้าหมายหลักที่ 2 เพิ่มโอกาสทางการศึกษา โดยโรงเรียนมีการพัฒนาขีดความสามารถของครูและโรงเรียนให้จัดการศึกษาในรูปแบบที่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกาย สติปัญญา และอารมณ์ เป้าหมายหลักที่ 3 เสริมสร้างศักยภาพของเด็กและเยาวชนทางวิชาการและทางจริยธรรม โดยมุ่งเน้นการแก้ปัญหาเรื่องภาษาไทย พัฒนาครูผู้สอนให้มีรูปแบบการสอนที่หลากหลาย เป้าหมายหลักที่ 4 เสริมสร้างศักยภาพของเด็กและเยาวชนทางการงานอาชีพ ที่มุ่งเน้นจัดกระบวนการเรียนรู้อาชีพการเกษตรอย่างครบวงจรและเป็นระบบ มีการนำผลผลิตไปใช้ให้เกิดประโยชน์ มีการจัดทำบัญชี และพัฒนาหลักสูตรการงานอาชีพให้เหมาะสมกับชีวิตประจำวันของนักเรียน เป้าหมายหลักที่ 5 ปลูกฝังจิตสำนึก และพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชน ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป้าหมายหลักที่ 6 เสริมสร้างศักยภาพของเด็กและเยาวชน ในการอนุรักษ์และสืบทอดวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาติไทย เช่น การจัดกิจกรรมวันอาซูรอและวันเมาลิด เป้าหมายหลักที่ 7 ขยายการพัฒนาจากโรงเรียนสู่ชุมชน มุ่งเน้นให้ชุมชนได้รับการพัฒนาโดยการขยายงานพัฒนาจากโรงเรียนเข้าไปในชุมชนผ่านทางเด็กนักเรียน เป้าหมายหลักที่ 8 พัฒนาสถานศึกษาเป็นศูนย์บริการความรู้ โดยโรงเรียนเปิดบริการเป็นศูนย์เรียนรู้ของชุมชน มีแหล่งสืบค้นข้อมูลและให้การบริการความรู้ตลอดเวลา การดำเนินงานตาม 8 เป้าหมายหลักนี้ ส่งผลให้เด็กและเยาวชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ ทั้งในด้านพุทธิศึกษา จริยศึกษา หัตถศึกษา และพลศึกษา ด้วยกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย นักเรียนโรงเรียน ชุมชน อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข